สวัสดีครับท่านผู้ชมหยิบภาพมาคุยคลิปนี้นะครับก็ดังที่เห็นภาพอยู่ณตอนนี้นะครับก็ดูที่คำถามแล้วก็ดูที่รูปภาพนะครับก็ลองลองวิเคราะห์แล้วก็เดาๆกันดูนะครับว่าสายสามเส้นนี้จะต่อเข้าจุดไหนนะครับถึงจะถูกต้องซึ่งผิดถูกไม่ว่ากันนะครับก็คือเหมือนเรามาวิเคราะห์หรือทำกิจกรรมอะไรร่วมกันสักอย่างนะครับก็เป็นการเชาปัญญาไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับก็ ไม่ได้เห็นหน้างานจริงและก็ไม่มีข้อมูลอะไรนะครับและก็ไม่มีวงจรอะไรให้ดูให้วิเคราะห์แต่ในภาพอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าสายทั้งสามเส้นเนี้ยจะเข้าจุดไหนนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมชวนมาดูในตู้ control นี้ทั้งหมดก่อนนะครับในตู้ control นี้ก็ จะประกอบด้วยตัว C นะครับที่เห็นชัดเจนที่สุดแล้วก็ตัวรีเลย์นะครับซึ่งตู้ควบคุมตู้นี้ก็ควบคุมมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับไม่ใช่สามเฟสนะเห็นสายสามเส้นไม่ใช่ตอบตรงๆไม่ได้สิเพราะว่าอ่าเป็นการคาดเดาเนาะเพราะว่าไม่มีข้อมูลอะไรก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสอ่าก็คือมีสายไฟ Common Start Run นะครับผมเส้นไฟเส้นเล็กๆประมาณนี้เหมือนมอเตอร์ในเครื่องปรับอากาศหลายๆ บี ที ยู ขึ้นไปนะครับก็คือพวกประมาณแสน บี ที ยู ขึ้นไปนะครับสีของสายไฟมอเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีสาย Common Start Run แล้วในความเป็นจริงก็คือน่าจะมีสายกาวมาให้ด้วยนะผมว่าแต่ในนี้สายกาวไม่เห็นเนาะโอเคในส่วนของโหลดก็ขอเดาว่าไอเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือ capacitor run นะครับอันนี้ capacitor start อันนี้เป็นรีเลย์นะครับผมซึ่งต่อหน้าสัมผัสไปใช้งานนะครับมาดูประเด็นของคลิปนี้เลยนะครับก็คือสายไฟสามเส้นนี้นะครับในส่วนของสายไฟ สองเส้นนี้นะครับก็โหลดเป็น มอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับฉะนั้นไฟก็เป็นหนึ่งเฟสก็คือมี line กับ neutral นะครับซึ่งสายเส้นไฟไม่ได้กำหนดสีชัดเจนนะครับก็จะเป็นสายสีดำทั้งสองเส้นแต่จะมี mark ให้นะครับว่า line กับ neutral ตรงนี้นะครับผมเอาละประเด็นในส่วนสองเส้นนี้นะครับก็คือไลน์จะต่อเข้าช่องไหนนะครับ neutral จะต่อเข้าช่องไหนนะครับโอเคแล้วมาดูเส้นนี้นะครับเส้นสีเหลืองที่ลอยไว้อยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสายพ่วง neutral มาเข้าคอย magnetic นะครับเพราะว่าสองเส้นนี้ก็คือ line กับ neutral นะครับที่มาเข้าคอย magnetic ให้ magnetic ทำงานแล้วก็ ปล่อยไฟไปหาโหลดนะครับผมซึ่งเส้นนี้ก็น่าจะ มาจาก วงจร control ผ่านสวิตช์ผ่านอะไรนะครับผ่านรีเลย์ ปล่อยไฟมาเข้าคอย นะครับในการคาดคะเนของผมนะครับ ผมมองว่า capacitor เนี่ยมันจะมี neutral นะครับที่ต่อเข้ากับ capacitor ใช่ไหมครับฉะนั้นเส้นนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการพ่วง neutral เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อ neutral จากตรงนี้ไปนะครับทีนี้ถ้าผมคาดคะเนว่าตรงนี้เป็น neutral และถ้าผมถูกต้องนะครับผมก็จะบอกได้เลยนะครับว่าเส้น neutral ต่อเข้าช่องไหนเส้นลายต่อเข้าช่องไหนนะครับเส้นนี้ก็คือ มาตรง terminal ตรงนี้นะครับผม และสายไฟเส้นนี้นะครับก็คือเส้น neutral อันนี้เส้นลายนะครับผม ถ้า การคาดคะเนของผมถูกต้องนะครับฉะนั้น นะครับสายลายก็ต้องเข้า จุดต่อตรงนี้นะครับก็คือเข้าที่ลายสามเนี่ยนะครับและเส้น neutral นะครับก็จะต่อเข้าที่ลายหนึ่ง นะครับผม โอเค และ เส้นนี้ก็ต้องมาพ่วง neutral ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ในการต่อใช้งานใน รูปนี้นะครับก็จะต่อที่ terminal หนึ่งกับ terminal สามนะครับต่อใช้งานแค่ สอง ช่องนะครับผมส่วนตรงกลางนี่ก็คือลายสองกับ terminal สองนี้ไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับโอเคครับ สรุปตามที่ได้นั่งไล่วงจรดูนะครับผมก็สรุปและตอบตามนี้ละกันนะครับผมลองนำภาพไปนั่งวิเคราะห์นั่งไล่ดูนะครับว่าได้เหมือนผมไหมนะครับหรือได้แตกต่างไหมนะครับก็ใครได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปดูนะครับผมแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนคำตอบของผมก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะหาภาพมานั่งคุยกันอีกนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม